สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะเคยทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะ วันนี้พาไปดูที่ UEFASuperCUP OKJdum สนับสนุนโดย Line @บอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่ @บอลรอง อ่ะจะเตะกันเวลาตี 2ตรงนะพวกแกนะ แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเชลซีจากอังกฤษเนี่ยนะ จะพบกับแชมป์ยูโรปาลีกอย่างบียาร์เรอัลที่นัดชิงเอาชนะจุดโทษแมนยูไป วันนี้ขอให้แพ้ <laughs> ส่วนตัวไปนิดนึงอ้าวดูฟอร์มกันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกเชลซีเนี่ย5เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลเนี่ยเสมอ 3 แพ้ 2 ไม่ชนะเลยนะลูกทีมของอูนายเอเมรี่นะ คู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกและไม่เคยเจอกันมาก่อนนะเชลซีกับบียาร์เรอัลนะ ตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามเอาตัวหลักๆกันแล้วกันเนาะเชลซีเนี่ยประตูจะเป็นเอดวาร์เมนดี้แนวรับก็มีเซซ่าอาซูริโลเกต้านะอันโตโนเรดิเกอร์เกิร์ตซูมาตรงกลางทางกว้างเนี่ยจะเป็นคลัมฮุสซันโอดอยกับมาร์กอสอลอนโซคู่มิดฟิลด์ใช้เอ็นโกลกองเต้เล่นกับมาโดโควาซิชและตัวรุกก็จะเป็นคายฮาแวตส์กับทางด้านของฮาคิมซีเอชหน้าเป้าติโมแวนเนอร์นะจ๊ะส่วนบียาเรอัลประตูเป็นเซโกอาเซนโคตรงแนวรับก็จะมีฮวนฟอยนะมี ราอูบิโอเป็นตัวหลักตรงกลางนี่มีเจเรมี่ปิโนมานูติเกรอสแล้วก็ทางด้านของเปดราซ่านะแล้วก็กองหน้าใช้เฟร์นันโดนิโยจับคู่กับกองหน้าทีมชาติสเปนเคราร์ดโมเรโนนะจ๊ะคู่นี้เชลซีบังคับชนะใน 90 นาที กี่ประตูก็ได้แฟนๆโอเคทันทีแต่ถ้าเสมอเหมือนคนเป็นอัมพฤกษ์ตัวชาไปซีกหนึ่งแบบนี้ซึ่งจะนำดูแล้วโอกาสเสมอก็พอมีอยู่แต่ ยังมองถึงทีเด็ด ที่เชลซีดูแล้วเนี่ยน่าจะมีตัวเลือกเยอะกว่าและโทมัสทูเคิลเองเนี่ยต้องเน้นเจ๊ดำเชื่อว่าถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยสำคัญของเขาเช่นเดียวกับอูไนเอเมรี่แต่ยังเชื่อในโทมัสทูเคิลและเกมรุกของเชลซีดูดีกว่าบียาร์เรอัลนะเพราะฉะนั้นวันนี้เชลซีโอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ฉันด้วยนะอยู่หรอดนะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First แล้วก็ใน YouTube ฝากด้วย OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยนะยะก็ฝาก Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะพวกสายลุยนะเอาล่ะวันนี้ขอให้มีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์ OKJdum ไปก่อนสวัสดีจ้า